สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านนะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นอยู่ในหมู่บ้านวังตาลนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เงียบสงบนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ทั้งหมดสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ หกสิบแปด ตารางวานะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นที่สวยงามแบบนี้นะคะ ซึ่งในหมู่บ้านวังตาลของเรานะคะ จะเป็นหมู่บ้านที่มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในหมู่บ้านนี้เราก็จะมีสนามเทนนิสนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำ แล้วก็ร้านอาหารต่างๆมากมายเลย เหมาะสำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าคนที่ต้องการที่พักอาศัยที่เงียบสงบ แล้วก็ในหมู่บ้านวังตาลแห่งนี้นะคะ จะเป็นหมู่บ้านที่ห่างจากสนามบินแค่ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนนิมมานเหมินประมาณ ยี่สิบ นาทีแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์น ซึ่งเป็นบ้าน สอง ชั้นในเนื้อที่ หกสิบแปด ตารางวา บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านขนาด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ วันนี้ในบ้านหลังนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะตกแต่งสวยงามนะคะ ซึ่งด้านล่างก็จะมีตรงนี้จะเป็นครัวแบบยุโรปนะคะ ก็จะมีเตาไฟฟ้า มีซิงค์ แล้วก็มีไอแลนด์ตรงกลางนะคะ ซึ่งชั้นล่างเราก็จะมีห้องสำหรับจะต้องการที่จะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าเอาไว้รับรองแขกก็จะมีห้องด้านล่างแบบนี้นะคะ อ่า ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่สำหรับสามารถนั่งที่จะดูสระว่ายน้ำรีแลกซ์ได้นะคะ โอเค แล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรก ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าครบครันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เราก็จะมีโซนโต๊ะกินข้าว แล้วก็โซนโต๊ะรับแขกตรงนี้นะคะ บ้านหลังนี้เราจะมีสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นระบบน้ำล้นด้วยกันนะคะ เอาไว้พักผ่อนเล่นน้ำนะคะ แล้วก็มีที่สำหรับทำปาร์ตี้ชิลๆได้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาวางสิ่งที่เราต้องการอยากจะโชว์ได้นะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เราก็จะมี สาม ห้องนอนด้วยกัน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมห้อง Master Bedroom ก่อนนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามเหมาะกับครอบครัวยุคใหม่นะคะ ซึ่งห้องนี้จะเป็น Master Bedroom ซึ่งจะมี Walk-in Closet ขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่จะเป็นสำหรับสาวๆที่อยากจะอาจจะมีชุดเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะมีตู้สำหรับโชว์กระเป๋ารองเท้าสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะใส่เตียงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำนะคะ ซึ่งก็จะมี อ่างอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ แล้วก็จะมี rain shower นะคะ แล้วก็โซนอาบน้ำตรงนี้ แล้วก็จะเป็นส่วนของสุขภัณฑ์ตรงนี้ ซึ่งทุกอย่างเราจะใช้ของคอตตอนนะคะ ซึ่งเป็นของที่มีคุณภาพสูง ทางบ้านเราใช้วัสดุเกรด เอ ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปชมห้องที่สอง แล้วก็ห้องที่สามนะคะ ทุกห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำ มีโซนสำหรับล้างหน้าสุขภัณฑ์ แล้วก็โซนสำหรับอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับอีกห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนที่สาม ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะเห็นวิวที่สวยงามอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะสำหรับสาวๆ ในบ้านหลังนี้ทุกห้องของเราก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะค่ะ แล้วในส่วนของ โซนตรงกลางนี้เราสามารถที่จะตกแต่งทำในส่วนของมุมอ่านหนังสือ หรือว่าเป็นมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะ เราจะขายในราคา สิบล้านแปดแสนบาท ซึ่งเป็นราคาที่สามารถที่จับต้องได้นะคะ เหมาะกับทุกท่านที่ต้องการมีบ้านนะคะ ที่เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นใกล้เมือง พร้อมใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายค่ะ โอเค ถ้าสนใจอยากจะ ทราบข้อมูลเพิ่มเติมกับบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะคะ การ วิวบ้านสวยๆ ซึ่งเราจะมีอีกหลายหลังที่จะพาทุกท่านไปชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ